Conversations with God and Uncommon Dialogue Book 3 สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 EP 75 บทที่ 21 หน้า 439 ถึง 445 เธอ กำลังสร้างทั้งหมดนี้ขึ้นมาเอง จงเห็นความสมบูรณ์แบบในทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่ในสิ่งที่เธอเรียกว่าสมบูรณ์ดีเลิศ ฉันอธิบายโดยละเอียดในไตรภาคนี้ว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงเกิดขึ้นในแบบที่มันเกิดขึ้น และเกิดขึ้นได้ยังไง เธอไม่จำเป็นต้องอ่านข้อความนั้นซ้ำตรงนี้ แม้ว่าอาจเป็นประโยชน์ต่อเธอที่จะทบทวนมันบ่อยๆ จนกว่าเธอจะเข้าใจแจ่มแจ้ง อีกนิดนะครับ ผมขอประเด็นสุดท้าย ขอแบบสรุปก็ได้นะครับ ผมจะเห็นความสมบูรณ์แบบของบางสิ่งที่ผมมีประสบการณ์ว่ามันห่างไกลจากความสมบูรณ์ได้ยังไงล่ะครับ ไม่มีใครสามารถสร้างประสบการณ์ใดๆให้เธอได้ คนอื่นๆสามารถร่วมสร้างสภาวะการและเหตุการณ์ภายนอกของชีวิตที่เธอมีร่วมกัน แต่เรื่องเดียวที่ไม่มีใครทำได้คือ เป็นเหตุให้เธอมีประสบการณ์ใดๆที่เธอไม่เลือกจะมีประสบการณ์ ในการนี้ เธอคือสภาวะสูงสุด ไม่มีใครจะมาบอกเธอให้ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ เธออาจประสบพบเจอสภาวะการต่างๆในชีวิต แต่มีเธอคนเดียวที่ตัดสินได้ว่าสภาวะการนั้นมีความหมายยังไง จงจำความจริงที่ฉันบอกเธอไว้นานแล้วว่า ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร Nothing matters ขยายความหมายเพิ่มเติมจากผู้แปลนะคะ matter แปลได้สองนัยยะคือ 1. สำคัญ และ 2. สสาร มวลสาร วัตถุ กลับมาที่เนื้อหากันค่ะ ครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้าใจเต็มที่หรือเปล่าในตอนนั้นน่ะ มันเกิดขึ้น ตอนที่ผมมีประสบการณ์วิญญาณออกจากร่าง ในปี 1980 ผมจำเหตุการณ์นั้นได้ชัดเจนเลยครับ เธอจำอะไรได้ จำได้ว่าตอนแรกผมรู้สึกสับสน เป็นไปได้ยังไงที่ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร แล้วโลกจะเป็นยังไง ผมจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยอ่ะ เธอได้คำตอบอะไรจากคำถามที่ดีมากอันนั้น ตอนนั้นผมเข้าใจว่า ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารในตัวมันเอง แต่ผมคือคนให้ความหมายกับเหตุการณ์ต่างๆ ฉะนั้นจึงทำให้มันเป็นสาระขึ้นมา ผมยังเข้าใจเรื่องนี้ในระดับอภิปรัชญาขั้นสูงมากๆ ซึ่งให้ความเข้าใจมหาศาลเกี่ยวกับตัวกระบวนการสร้างสรรค์ ความเข้าใจนั้นคืออะไร ผมเข้าใจว่าทุกอย่างคือพลังงาน ว่าพลังงานจะเปลี่ยนเป็นสสาร หมายถึง วัตถุทางกายภาพและเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้น เปลี่ยนไปตามความคิดที่ผมมีต่อมัน แล้วผมก็เข้าใจว่า nothing matters หมายความว่า ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนเป็นรูปธรรมทางกายภาพ เว้นแต่เรา จะเลือกให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วผมก็ลืมความเข้าใจนี้ไปเป็นสิบสิบปี จนท่านพูดขึ้นมาอีกรอบในการพูดคุยก่อนหน้านี้ล่ะครับ ทุกอย่างที่ฉันนำมาให้เธอในการพูดคุยนี้ เธอได้รู้มาก่อนแล้ว ฉันบอกเธอมาก่อนหน้านี้ทุกอย่างผ่านทางผู้คนที่ฉันส่งไปให้เธอ หรือ ผ่านทางคำสอนของคนเหล่านั้น ไม่มีอะไรใหม่ตรงนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรให้ต้องเรียนรู้ เธอแค่ ต้องระลึกให้ได้ ความเข้าใจของเธอเรื่อง Nothing matters นั้นมีค่าและลึกซึ้ง และเป็นประโยชน์ต่อเธอ ขอโทษนะครับ ผมคงให้การพูดคุยจบลงโดยไม่พูดถึงความขัดแย้งกันเองตรงนี้ไม่ได้อะครับ ซึ่งก็คือ คือท่านสอนผมหลายครั้งว่าสิ่งที่เราเรียกว่าชั่วร้ายดำรงอยู่เพื่อเป็นบริบทให้เราได้มีประสบการณ์ถึงภาวะดีงาม ท่านบอกผมว่า ผมไม่อาจมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่ผมเป็น ถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่ผมไม่ได้เป็น พูดอีกแบบก็คือ ไม่มีอุ่นถ้าไม่มีเย็น ไม่มีสูงก็ไม่มีต่ำ อะไรทำนองนี้นะครับ ใช่ ท่านถึงกับใช้เรื่องนี้อธิบายให้ผมเข้าใจว่า ผมจะมองทุกปัญหาเป็นพรจำแลง และเห็นผู้ก่อกรรมทำเข็ญเป็นทูตสวรรค์ได้ยังไง ถูกอีก แต่แล้วทำไมทุกการบรรยายถึงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงถึงแทบไม่มีสิ่งชั่วร้ายเลยครับ ทั้งหมดที่ท่านบรรยายคือสวรรค์วิมานน่ะ โอ้ ดีเลย ดีมาก แสดงว่าเธอเอาไปคิด จริงๆแล้ว แนนซี่เป็นคนชี้ประเด็นนี้นะครับ เธอฟังผมอ่านออกเสียงบางข้อความที่เขียนไว้แล้วบอกว่า ฉันคิดว่าเธอต้องถามเรื่องนี้ก่อนจบการพูดคุยนะ สวส.มีประสบการณ์ถึงตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆได้ยังไงครับ ถ้าขจัดด้านที่เป็นลบออกไปจากชีวิตจนเกลี้ยง ผมว่ามันเป็นคำถามที่ดี จริงๆแล้วมันทำให้ผมอึ้งไปเลย และผมก็รู้ว่าท่านเพิ่งบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคำถามมากกว่านี้อีกแล้ว แต่ผมคิดว่าท่านจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ครับ โอเค ถือว่าตอบให้แนนซี่แล้วกันนะ จะว่าไปมันเป็นหนึ่งในคำถามที่ดีที่สุดในเล่มนี้ อันนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันแปลกใจด้วยซ้ำที่เธอไม่สังเกตจุดนี้ตอนที่เราคุยกันเรื่องสวส.แปลกใจที่เธอไม่ได้คิดเรื่องนี้ คิดนะครับ คิดหรอ เราเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่หรอครับ ส่วนหนึ่งของตัวผมซึ่งก็คือแนนซี่ คิดเรื่องนี้ไงครับ โอ้แจ่มแจ๋ว ก็พูดถูกนะ ว่าแต่คำตอบของท่านคืออะไรล่ะครับ ฉันขอกลับไปที่ข้อความเริ่มต้น ถ้าไม่มีสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ใช่ก็ไม่มี นั่นคือ ถ้าไม่มีความหนาว เธอก็ไม่อาจมีประสบการณ์ที่เรียกว่าความอบอุ่น ถ้าไม่มีความสูง แนวคิดเรื่องความต่ำก็เป็นมโนทัศน์ที่ว่างเปล่าไร้ความหมาย นี่คือความจริงของจักรวาล จริงๆแล้วมันอธิบายถึงเหตุผลที่จักรวาลเป็นอย่างที่เป็น ทั้งร้อนและหนาว ทั้งสูงและต่ำ และแน่นอน ทั้งดีและเลว แต่จงรู้ว่า เธอกำลังสร้างทั้งหมดนี้ขึ้นมาเอง เธอกำลังตัดสินใจว่า อะไรหนาวและอะไรอุ่น อะไรสูง อะไรต่ำ ลองออกไปนอกโลก แล้วดูซิว่า แนวคิดสูงต่ำจะหายไปทันที เธอกำลังตัดสินใจว่า อะไรดี อะไรเลว และแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด ก็แปรเปลี่ยนไปตลอดทุกยุคทุกสมัยจริงๆ เปลี่ยนทุกฤดูกาลเลยด้วยซ้ำ ถ้าในฤดูร้อน เธอจะบอกว่า 42 องศาฟาเรนไฮต์นั้นเย็น แต่ถ้าเป็นฤดูหนาว เธอจะบอกว่า โอ้ย ช่างอุ่นดีแท้ จักรวาลเพียงให้สนามแห่งประสบการณ์แก่เธอ ซึ่งเธอเรียกว่า ขอบเขตของปรากฏการณ์เชิงวัตถุวิสัย ส่วนเธอก็ตัดสินใจว่าจะเรียกมันว่าอะไร จักรวาลคือระบบทั้งหมดของปรากฏการณ์ทางกายภาพนั้น และจักรวาลก็กว้างใหญ่ไพศาล มหาศาลเกินหยั่งถึง จริงๆคือ ไม่มีสิ้นสุด และนี่คือความลับล้ำค่า ไม่จำเป็นว่าสภาวะตรงข้ามจะต้องอยู่ข้างตัวเธอ ถึงจะเป็นขอบเขตบริบทให้เธอมีประสบการณ์ถึงความเป็นจริงที่เธอเลือกได้ ระยะทางระหว่างสิ่งที่อยู่ตรงข้ามนั้นไม่ใช่ประเด็น ทั้งจักรวาลนี้ คือขอบเขตให้องค์ประกอบที่ขัดแย้งกันทั้งมวลดำรงอยู่ ประสบการณ์ทั้งมวลจึงเป็นไปได้ขึ้นมา นี่คือจุดมุ่งหมายของจักรวาล นั่น คือหน้าที่ของมัน แต่ถ้าผมไม่ได้สัมผัสหรือมีประสบการณ์ถึงความเย็นด้วยตัวเอง แต่แค่เห็นว่ามันเย็นอยู่ที่ไหนสักที่ อยู่ไกลห่างจากผมมาก แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าเย็นเป็นยังไงอะครับ เธอมีประสบการณ์ถึงความเย็นแล้ว เธอมีประสบการณ์มาทั้งหมด ถ้าไม่ใช่ในชาตินี้ ก็เป็นในชาติที่แล้ว หรือในชาติก่อนหน้านั้น หรือใน ชาติใดชาติหนึ่งนับไม่ถ้วน เธอได้สัมผัสความเย็นมาแล้ว รวมทั้งใหญ่และเล็ก และสูงและต่ำ และที่นี่ และที่อื่น และทุกองค์ประกอบที่ขัดแย้งกันที่มีอยู่ ทั้งหมดนี้ ผสานอยู่ในความทรงจำของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องประสบกับมันอีก ถ้าไม่ต้องการ เธอเพียงแต่ ต้องระลึกถึงมันให้ได้ และรู้ว่ามันมีอยู่ เพื่อจะปลุกกฎสัมพันธภาพของจักรวาลขึ้น เธอทั้งหมด เธอทุกคนเคยประสบมาแล้วทุกสิ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาลก็เหมือนกัน ไม่ใช่แค่มนุษย์ เธอทั้งหมดไม่ใช่แค่มีประสบการณ์มาแล้วทุกสิ่ง แต่เธอคือทุกสิ่ง เธอคือทั้งหมดนั่น ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจเต็มที่หรือเปล่านะครับ ฉันกำลังจะอธิบายให้เธอฟังในแง่ของกลไก เรื่องที่ฉันอยากให้เธอเข้าใจตอนนี้คือ สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เวลานี้ เป็นแค่การระลึกถึงทุกสิ่งที่เธอเป็น และเลือกเอาส่วนที่เธออยากมีประสบการณ์ในขณะนี้ ในชาติภพนี้ บนโลกนี้ ในรูปลักษณ์นี้ พระเจ้า มันฟังดูเรียบง่ายมากเลยนะครับ มันเรียบง่ายมาก เธอได้แยกตัวเองออกจากกายของพระเจ้า จากทั้งหมด จากสิ่งรวม แล้วเธอก็กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นอีกครั้ง นี่คือกระบวนการที่เรียกว่าการจดจำรำลึก การกลับไปเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้ง Remembering ขณะที่เธอระลึกได้ กลับไปเป็นส่วนหนึ่ง เธอได้ให้ประสบการณ์แห่งตัวตนแก่ตัวเองอีกครั้ง มันเป็นวัฏจักร เธอทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา และเรียกมันว่า วิวัฒนาการ เธอบอกว่าเธอมีการวิวัฒน์ขึ้น แต่ตามจริงแล้ว เธอโคจรรอบต่างหาก แบบเดียวกับที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แบบเดียวกับที่กาแล็กซี่โคจรรอบแกนกลางของมัน ทุกสิ่งจะโคจร revolve การปฏิวัติ revolution คือการเคลื่อนไหวพื้นฐานของทุกชีวิต พลังงานชีวิตจะโคจร นั่นแหละคือสิ่งที่มันทำ เธอกำลังอยู่ในกระแสเคลื่อนไหวแห่งการปฏิวัติของแท้ ท่านทำได้ยังไงครับเนี่ย ท่านสามารถหาคำมาอธิบายให้ทุกอย่างกระจ่างได้ยังไงหรอครับ
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ๊กมีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ็กซ์มีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ